วันนี้วันเกิดใครคะ อายุเท่าไหร่คะ นี่นับเงินหลังจากเงินออกนะคะ
ครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
มันคิดอะไรนะ ขออนุญาตนะคะ Happy birthday ลองอีกรอบนึงลองอีก Happy Happy birthday Happy Happy birthday เอ้ยไผ่ตรงนี้ดีกว่า Happy birthday Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you เอาเอกเพลงหนึ่ง น้องว่าตันพิเศษนะคะ ทุกคนดูเทนก่อนนะคะ
เฮ้ยมันเป็นช็อกโกแลต
มันเป็นกล่องไง
อ๋อ
เอ้าหลอกนี่หว่า เอ้าไม่มีอะไรให้ดึงนี่หว่า
Day to you Happy birthday to you
ขออนุญาตก่อน ลุงดีว่าจะปลูกห้าพันจะเป็นไรไม่เสีย
อ่ะเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องป้ายออก เดี๋ยวนะเนาะ เงินไขวะเยอะจังสองหมื่นแน่เลย วันนี้วันเกิดใครคะ อายุเท่าไหร่คะ นี่นับเงินหลังจากเงินออกนะคะ
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่ง
ขออนุญาตนะคะ Happy birthday ลองอีกรอบนึงลองอีก เงินไขวะเยอะจังสองหมื่นแน่เลย วันนี้วันเกิดใครคะ อายุเท่าไหร่คะ นี่นับเงินหลังจากเงินออกนะคะ
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่ง
ขออนุญาตนะคะ Happy birthday ลองอีกรอบนึงลองอีก เงินไขวะเยอะจังสองหมื่นแน่เลย